ได้กันเฮาก็ไปต้วยกัน ตึงมันแสนมวนใจ พอพบหัวจากสาวชาวกรุงบ่เต้าใดอายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา แค่เพียงบ่เมินเชื่อกำเปิ้นแล้วกันหูจักเพียงหน้าตา หูใจเปิ้นหรือเปล่า ถึงวันเปิ้นมีพอใจมาคอยเฝ้า เป็นจะอีแล้วคงบ่ดีไปไว้ใจ
เป็นสาวเหนือเจ้า มีชื่อว่าชื่อเอื้องดอยเจ้า ปีนี้แหมอายุสิบเก้าปีแล้วเจ้า เป็นสาว แต่บ่เคยผ่านมือชายใดเจ้าบ่สาวธรรมดา สาวสิ่ง เป็นแม่บ้านที่นี่เจ้า อยู่มาสี่วันแล้วเจ้า
เฮ้ย
อุ๊ย
นี่เราเพิ่งมาทำงานใช่ไหม
อ๋อ ใช่เจ้า
เป็นคนไหนเนี่ย
เป็นคนเหนือเจ้า
อ๋อ คนเหนือเหนือเชียงใหม่เชียงราย
เหนือขอนแก่นไปนิดหน่อยเจ้า อุดรเจ้า
พูดเหนือได้อ่ะ
อ๋อ พ่อ
อ๋อ พ่อเป็นคนเหนือ
พ่อเป็นคนยโสธร
พ่อเป็นคนยโส
แม่
แม่ อ๋อ แม่เป็นเอื้องเหนือ
แม่เป็นคนกาฬสินธุ์เจ้า ไปโตที่นู่นนะเจ้า เป็นคนเจียงไฮ้
แล้วชื่ออะไรล่ะ
เอื้องดอย
เอื้องดอย
เอื้องดอยนามสกุล เอื้องดอยขมอยมุย
มาอยู่ที่นี่อะต้องทำงาน ไม่ใช่ตื่นสาย รู้ไหม
ล่อนตื่นตีห้าเจ้า
เอาทำไมเพิ่งลงมา
ติดหัวอยู่เจ้า
นี่แต่งตัวมาทำความสะอาด
เจ้า
นี่ที่มึงไปเที่ยวมึงไม่แต่งตัวข้ามคืนเลยนะฮะ
ล่อนให้ความสำคัญในการแต่งตัวเจ้าสาวเหนือต้องเต็มที่เจ้า ต้องมีปิ่นต้องมีดอกไม้เจ้า
อายุเท่าไหร่เราอะฮะ
สิบเก้าเจ้า
สิบเก้าเหรอ
เจ้า
มีแฟนยังอะ
ยังมีเจ้าสิ่งอยู่เจ้า
รูปร่างก็น่าซิงหรอก โอ้โห
เรียนเก่งชอบเรียนทุกวิชา แต่วิชาที่ชอบที่สุดแล้วก็ได้เกรดสี่ตลอดเลย วิชานาฏศิลป์ไทย อยากเห็นไหมล่ะ เอาตรงนี้เป็นเวทีแล้วกันเนาะปรบมือก่อนดิ
เฮ้ยรำไม่สวยออกมาใหม่ เฮ้ยรำไม่สวย ออกมาใหม่เฮ้ยลำไม่
จะหมุนอีกรอบไหมคะ เจ็บเข่าค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ ฉันเต้นได้นะ ฉันจะเปิดเพลงให้เธอ โอเคนะ
ลมพัดเนี่ยลมพัดเนี่ยลมพัด ตุ้งแช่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 
สนุกมากเลยจริงๆ สนุกมากๆ ขอบคุณทุกทุกๆคนมากๆนะคะ ที่ร่วมมือร่วมใจเต้นพร้อมๆกันหมดเลยตบมือให้ตัวเองหน่อย ขอบคุณมากๆค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับแสงและสีและเสียงทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆของทาด้วยสไตลิสต์ชอบไหมเสื้อผ้าสวยเนาะ ที่ขาดไม่ได้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านของฮาด้วยค่ะ ขอบคุณครอบครัวของฮาด้วยค่ะ ที่มาในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณเปรมด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณทุกๆคนที่มาอยู่ที่นี่ในวันนี้ ขอขอบคุณมากๆที่คุณทำให้ความฝันของทาทาเป็นจริง ขอบคุณมากๆจริง ๆ เลยค่ะ ขอบคุณมากๆ วันนี้ทาทาจะไม่มีวันลืม ขอให้ทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยและมีความสุข นอนหลับฝันดีนะคะ Good night สวัสดีค่ะ.